ผ่านครับสิบให้สิบไปเลย ลุยกันมาสองวันติดครับตัดหญ้าไปเกือบสองไร่มารีวิวให้ดูเลยกันถือว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าแบรนด์เรียมแบรนด์ใหม่ที่พี่จ่าถือว่าโอเคมากนะครับทดสอบก่อนมารีวิวทดสอบมาแล้วที่สวนพี่จ่านะครับสองวันเมื่อวานกับวันนี้นะครับวันนี้ก็รอบไปครึ่งวันตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับเมื่อเช้าเริ่มแต่เจ็ดโมงกว่าจนได้พักเที่ยงเล่นกันโหดเลยถือว่าเป็นเครื่องของจังหวะผ่านนะครับตัวนี้ผ่านเพราะว่าใช้ยาวไม่งอแงเครื่องร้อนไม่วอดไม่วูบถือว่าเยี่ยมนะครับแบรนด์ตัวนี้นะครับเป็นของเรียมสีส้มๆแบบนี้นะครับเขาออกแบบมาถังน้ำมันให้อยู่ด้านล่างนะฮะไม่ต้องห่วงว่าน้ำมันอยู่ด้านบนจะไปโดนเครื่องนะครับสเปคเครื่อง ห้าสิบสองซีซีกำลังเครื่องอยู่ที่ สองจุดสาม กิโลวัตต์ความเร็วรอบต่ำอยู่ที่ประมาณ สามพัน รอบต่อนาทีนะครับความเร็วปกติที่ใช้อยู่ก็ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย ถือว่าแรงนะถือว่าจัดได้แรงมากนะครับทุกคนอันนี้สองจังหวะนะครับผสม auto lube ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะฮะเป็นแบบปั๊มนะครับปั๊มตาแมวเวลาเราจะปั๊มน้ำมันขึ้นเนี่ยแยกน้ำมันตรงนี้นะครับแยกแยกแยกขึ้นมาแล้วก็ปั๊มน้ำมันขึ้นมาได้เลยนะครับการบรรจุน้ำมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรจุกๆไปเลยนะฮะ หนึ่งจุดสอง ลิตรเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะใช้หนึ่งกระบอกเนี่ยพี่จ่าตัดได้ประมาณไร่ประมาณไร่หนึ่งหญ้าโหดๆนะหญ้าโหดที่เห็นนี่เลยครับเวลาตัดหญ้านะทุกคนแนะนำไปในตัวกันเวลาตัดหญ้าที่มันสูงประมาณท่วมหัวหรือหญ้าหนาแบบนี้นะครับหญ้าขนเนี่ยให้ลงลักษณะแบบดิ่งนะครับดิ่งลงมาฟาดลงมาฟาดลงมาเราจะไปเวียงนั้นไม่ได้นะครับเวียงไม่ไม่ขาดนะครับขาดแต่ว่าไอ้ส่วนที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันจะทำให้ ทำให้เราทำงานลำบากเราต้องฟาดลงมาเท่านั้นถึงจะทำให้หญ้าพวกนี้หลุดได้นะครับแล้วก็การออกแบบสวิตช์เปิดปิดนะครับปิดเป็นปุ่มไม่ได้ไม่ได้ชักขึ้นแบบนี้นะไม่ได้ขึ้นเหมือนขึ้นระยะทั่วไปนะครับออกแบบมาเป็นแบบกดปุ่มปิดเปิดปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตัวล็อกนะครับล็อกล็อกเร่งคันเร่งเงี้ยล็อกได้นะครับล็อกได้เลยแล้วก็มาพร้อมกับบังใบนะครับหรือกันสวะเนี่ยนะครับเป็นตัว safety เนี่ยหรือใบขนาดใหญ่นะครับมีใบมีดให้ด้วยตรงนี้นะครับนี่จะเปลี่ยนใบมีดมาเป็นตัวหยักนะครับก้านยาวนะครับแล้วก็มีเสื้อตัวนี้เสื้อที่ใส่ตัวก้านนะครับเป็นเคเบิลนะตัวนี้ใส่ตัวก้านนี่ค่อนข้างหนาแข็งแรงมากนะครับตัวนี้ต่อตอนที่มาเขาจะแยกมาให้พี่อยากก็ประกอบเองนะประกอบตัวเสื้อที่เข้าไปก่อนแล้วก็ใส่ตัวกระบอกเข้าไปตัวก้านเข้าไปตัวยึดประกับทั่วไปเนี่ยแข็งแรงนะแข็งแรงไม่ไม่กระหลงโป้งอ่ะถ้าเป็นมิเนียมทั่วไปที่ทำมาพี่อยากคิดว่ามันกระหลงโป้งนะแต่ตัวนี้คือยึดแน่นมากครับทุกคนขนาดฟันฟาดหญ้ายาวๆเนี่ยยังไม่เคลื่อนเลยนะฮะเยี่ยมใช้ได้นะครับน้ำหนักเครื่องไม่หนักนะผู้หญิงใช้ได้เห็นช่างเชื่อมพี่จ๋าไหมเอามาตัดหญ้าเลย <laughs> นะครับเป็นสองจังหวะที่ให้กำลังตอบสนองคันเร่งได้ดีมากนะครับตอบสนองเวลาเรากดเร่งเนี่ยตอบสนองได้ดีมากก็ถือว่าผ่านนะครับสองวันติดนะแล้วทำให้เครื่องร้อนเลยพี่จ๋าเล่นจนเครื่องร้อนเลยนะครับเอาจนแบบน้ำมันหมดเติมน้ำมันหมดเติม <laughs> น้ำมันถังหนึ่งคุ้มมากครับทุกคนอ่ะพี่จ๋าอยากให้ทุกคนเปิดใจใครกำลังหาเครื่องตัดหญ้าดีๆนะครับพี่จ๋าแนะนำเลยเรียมตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนครับไม่ผิดหวังผ่านครับสิบให้สิบไปเลยเจริญพร